What you gonna do when you are too slow? You better speed up. Speed up. Speed up.
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Speed Up ค่ะ วันนี้นะคะหนำจะพาคุณผู้ชมนะคะมารู้จักกับกลุ่มคนดนตรีคนรุ่นใหม่นะคะ พวกเขานะคะเคยมาออกรายการ Speed Up ไปแล้วนะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยพวกเขาเติบโตขึ้นค่ะ พวกเขาโตขึ้นมาก แล้วก็พัฒนาอัลบั้มมีเพลงมีซิงเกิลใหม่ๆมากมายขึ้นนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ namtoei จะพาคุณผู้ชมมาดูนะคะ ว่าคนที่ namtoei พูดนี้เป็นกลุ่มคนนี้เป็นใครค่ะ ไปดูกันค่ะ
ฉันมั่นใจว่าสิ่งที่ยังไม่เห็นนั้นมีอยู่จริง จะเดินก้าวไป ลมก็ลุกขึ้นใหม่ เมื่อใจยังต้องการใจยังต้องการจะร้องเป็นเพลง ลมที่ซัดมาเมื่อลามันต้องไป แต่ใจยังอยู่ที่จุดหมายชีวิตของเราต้องใช้มัน Yeah ชีวิตแค่ครั้งเดียวต้องใช้มัน Yeah And in the name of love In the name of love รักที่เธอไม่มีพลังจะเติมเต็มวันทุกวัน จะไม่เป็นแค่คนเคยฝัน Yeah ทิ้งมันไป อดีตที่ทำให้ใจไม่มีเรี่ยวแรง และจะโน้มตัวไป สู่ชีวิตใหม่ให้รักนำทางใจมันต้องการใจมันต้องการจะร้องเป็นเพลง ลมที่ซัดมามันลามันต้องไป แต่ใจยังอยู่ที่จุดหมายชีวิตของเราต้องใช้มัน Yeah ชีวิตแค่ครั้งเดียวต้องใช้มัน Yeah And in the name of love In the name of love รักที่เธอไม่มีพลังจะเติมเต็มวันทุกวัน จะไม่เป็นแค่คนเคยฝัน Yeah ชีวิตของเราต้องใช้มัน Yeah ชีวิตแค่ครั้งเดียวต้องใช้มัน Yeah In the name of love In the name of love รักที่เธอไม่มีพลังจะเติมเต็มวันทุกวัน จะไม่เป็นแค่คนเคยฝัน ชีวิตของเราต้องใช้มัน Yeah ชีวิตแค่ครั้งเดียวต้องใช้มัน Yeah In the name of love In the name of love รักที่เธอไม่มีพลังจะเติมเต็มวันทุกวัน จะไม่เป็นแค่คนเคยฝัน Yeah
หนุ่มเท่หนุ่มเท่
ที่กิดิสกา
ร้องเพลงเลย
อ๋อ ฉันมันจะต้องทิ้งมันไป
หมิงค่ะ สวัสดีค่ะ หมิงค่ะ หมิงเป็นนักร้องนะคะ แล้วก็คีย์บอร์ดนะคะ หมิงเล่นคีย์บอร์ดสะพายวง Coconut Sunday ค่ะ แต่งงานแล้วนะคะ แต่งงานกับพี่ม้ามือเบส <laughs> แต่งงานกับพี่ม้านะคะ มือเบสนะคะ ก็ อ่า ที่บ้านเราก็เรากิจกรรมยามยามว่างก็คือหมิงชอบเล่นคีย์บอร์ดนะคะ แล้วก็ ชอบอ่านพระคัมภีร์นะคะ แล้วก็เลี้ยงหมานะคะ หมิงมีหมาน้อยที่น่ารักอยู่สองตัวนะคะ ชื่อบินนี่กับโกโก้ค่ะ แล้วก็ตอนนี้หมิงกับวงเพิ่งปล่อยซิงเกิลใหม่นะคะ ชื่อเพลงว่า In the Name of Love นะคะ ซึ่ง พวกเราได้เดินทางไปถ่ายทำที่ประเทศญี่ปุ่นมานะคะ แล้วก็ ไปเล่นคอนเสิร์ตด้วย ยังไงก็ฝากติดตาม เอ็ม วี ใหม่ของพวกเรานะคะ ได้ที่ Facebook ของวงนะคะ แล้วก็ YouTube แล้วก็ทางรายการ Speed Up ด้วยค่ะ พวกเราขอบคุณมาก ๆ ค่ะ ที่เป็นกำลังใจให้ Coconut Sunday มาตลอดจนมาถึงวันนี้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
สู่ชีวิตใหม่ให้รักนำทางใจมันต้องการใจมันต้องการจะร้องเป็นเพลง ลมที่ซัดมามันลามันต้องไปแต่ใจ
สวัสดีครับ ผมกันนะครับผมกัน Coconut Sunday ครับเล่นกีตาร์ครับอ่าตำแหน่งหน้าที่ก็คือเขียนเพลงบ้าง แล้วก็ อ่าแต่งลายกีตาร์ส่วนใหญ่ขั้นตอนสุดท้าย อ่าในวงจะเป็นผมนะฮะเป็นคนตบขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ก็คืออาลงรายละเอียดเกี่ยวกับพวกลายกีตาร์อะไรเงี้ยครับผม
In the name of love รักที่ทำให้มีพลังจะเติมเต็มวันทุกวัน จะไม่เป็นแค่คนเคยฝัน Yeah.
สวัสดีครับ ผมมะครับ วง Coconut Sunday ครับ มือเบสประจำวงครับ หน้าที่ส่วนใหญ่ก็ เล่นเบสครับ <laughs> แล้วก็แต่งเพลงให้กับวง ทำดนตรีไม่ได้เขียนเนื้อเท่าไหร่ครับ แล้วก็เป็นเพื่อนกับคนในวงมาตั้งแต่สมัยเด็กๆยังเล็กเลยครับ สมัยก่อนผมหล่อมากนะครับ ตอนนี้ก็ยังหล่ออยู่ครับ ถ้าอยาก รู้จักกับวงมากยิ่งขึ้นก็เข้ามาในเพจวงหรือไม่ก็ติดตามรายการ Speed Up จะมีผู้ชายหล่อๆสามคนผู้หญิงสวยหนึ่งคนและผู้หญิงสวยพิธีกรอีกหนึ่งคนนะครับ แต่ว่ามือเบสหล่อสุดครับ
Yeah. In the name of love, In the name of love รักที่เธอไม่มีพลังจะเติมเต็มวันทุกวัน จะไม่เป็นแค่คนเคยฝัน
ครับโบ๊ทครับ ตีกลองครับ วง Coconut Sunday ครับ ก็อยู่กับ Coconut Sunday มา สอง ปีครับสามซิงเกิลครับผม ก็มีบอกรัก อยากร้องแต่เพลงรัก แล้วก็มาซิงเกิลล่าสุดครับ In the Name of Love ครับ ก็ใครอยากติดตามผมก็เข้ามาติดตามใน Facebook Coconut Sunday ครับ แล้วก็ Instagram Coconut Sunday Official ครับผม แล้วเราจะได้เจอกันครับ แล้วก็ฝากติดตามรายการ Speed Up ด้วยครับผม